ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคเดี๋ยว recap EP 6นะคะ EP 6ก็น้องไปหาอาจารย์ในห้องใช่ไหม
ใช่แล้วอาจารย์ก็บอกข้อดีข้อเสียของหญ้าเงินครามจนครบเนาะ
อืม
แล้วก็สรุปจะไปหาสัตว์
วงแหวน
เพิ่
เพิ่มวงแหวนให้กับ
มวงแหวนให้หญ้าเงินครามกัน
เหมือนที่เคยพูดว่าแกอยากให้เพิ่มให้กับย่าเงินครามอย่างเดียวอย่าไปเพิ่มฝั่งค้อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้บอกเหตุผล
ใช่ ใช่ แล้วก็แนะนำให้เป็นสายควบคุม
อ่า
จะ
ก็
จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องแล้ว ถ้าสายควบคุม
ใช่ น้องก็เลยแล้วก็มีการก่อนที่จะมาหาสัตว์พูดก็มีการต่อประลองต่อสู้กับน้องเสี่ยวอูนิดนึงน้องบอกว่ารู้สึกชนะแล้วไม่เป็นธรรมเพราะว่าเหมือนเขาอ่อนข้อให้
เออ ใช่
แล้วน้องก็ใช้คัมภีร์เสียนเทียนเนาะตามเนตรสีม่วงอะตาม่วงอะ
ใช่ ใช่ จัดการเรียบร้อยชนะเลย โยนหินมันถูกทุกที่เลยอะ
<chuckles> ทุกจุด อืมนั่นแหละก็คุยต่อรองกันว่าระหว่างที่ไม่อยู่ก็ฝากให้ดูแลในส่วนของอันนี้ก่อน
ใช่งานของเด็กทุน
ใช่เดี๋ยวหลังจากที่กลับมาจะ
อาเดี๋ยวกลับมาจะชดเชย
จะชดเชยให้แล้วก็น้องก็มาที่นี่แหละตรงที่จะหาสัตว์ภูตนี่เนาะตรงเพิ่มวงแห่วนซึ่งเราก็ได้รู้หลายอย่างเลยนะจากตรงนี้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรผ่านทางอะที่แกบอกว่าถ้าเป็นระดับต้นๆน่ะมันจะมีแค่
ใช ใช่ 1 กับ 2
ดาบ
ดาบกับค้อน
แล้วก็ค้อนอยู่ข้างๆใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีตัวสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมาอย่างของแกจะเป็นมังกร
อืม มังกร อันนี้ใช้ได้ตลอดชีพแกบอก
ใช่ไม่ใช่แบบบัตรผ่านชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสามารถผ่านไปป่าที่มีสัตว์อายุหมื่นปีได้ แกบอก
อืม โหน้องแบบ <chuckles>
เออ โคตร VIP
โคตร VIP จริงๆแล้วแกก็ได้เล่าด้วยเนาะว่ามีเหมือนแบบราชชินานามพรหมยุทธ์น่ะก็คือทั้งหมด6 คนตอนนี้ที่เราได้ข้อมูลมาก็คือ6คน
เออ 6 คนใช่ ซึ่งตามตาเลย มันมี 6 อัน
ใช่ๆ
อา
6 คน แล้วก็ไม่ว่าใครที่เหมือนกับวงแหวนวิญญาณจะเยอะกว่าหรืออะไรก็ไม่สามารถโค่นเขาทั้ง6 ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เหมือนมีบางคนน่ะจะขึ้นไปที่อะไรราชทินนามผมอยู่ที่ระดับที่90มั้ง
แทน อ่า
แต่ก็ไม่มีคนไหนที่สามารถเทียบเคียงได้กับ 6คนนี้เออ
อ่านั่นแหละก็จะเป็นอีกปมหนึ่งที่เราจะได้รู้ว่าจะเป็นใคร6คนนี้
ใช่ เนาะ
ใช่แล้วก็แกก็ได้พูดถึงการรวมทีมเนาะกับน้องว่าต่อไปเจ้าอาจจะมีทีมแบบนี้แต่ว่าเจ้าต้องก็คือการเหมือนแกสอนว่าการเลือกทีมอะบางทีอันนี้เราตีเขาตีความเองนะว่า
ใช่ อืม อา
บางทีเราไม่ได้เลือกจากข้างนอกเหมือนความเก่ง
จากความเก่งกาจอืม
ให้เลือกคนที่ระวังหลังให้เราคือไม่รอบกัดเราอะเป็นคนที่จริงเชื่อใจได้
ใช่ ชื่อใจใช่เชื่อใจได้
ใช่เพื่อนที่เชื่อใจได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลุ้นเลยในอนาคตว่าใครจะรวมทีมกับน้องบ้าง
อืม ไม่ เออ เนาะ
ซึ่งเขาก็บอกนะว่าทีมที่ perfect ที่ดีควรจะเป็นสายนี้ๆๆมารวมกัน 5 คน
ใช่สายโจมตีพลังรักษา
อ่า
แล้วก็อะไรมีของกินอะไรเนี่ยเอออาหารอืมเยอะแยะเลยสายไวเออ
มีอาหาร ห้าสายนั่นแหละเราก็ลุ้นเลยว่าน้องจะต้องมีทีมเป็นทีมที่ดีมากแน่ๆแล้วก็นี่แหละก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อใน
เนาะเออ
EP หน้าว่า
ใช่
น้องจะได้ล่าสัตว์ภูตตัวแรกของน้องอะคืออะไร
หรือ จะโดนหมาล่าตอนนี้
หรือจะ หมาน่ากลัวมากหมาล่าหมาล่า
เออ ใช่ เออ
<chuckles>
เผ็ดเลยสิเออ
แต่ว่าใดๆคือป่าเมื่อกี้เหมือนจริงมากนะจังหวะที่ซูมจากข้างบนลงมาสวยมากเลยเหมือนจริงมากเขาทำได้ดีมากจริง
เออ สวยดีอะเออ ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เรานะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกแล้วก็กด Super Thanks ได้ครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไงฝากคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเจอกัน
ครับผม
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ